สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ PetTalkTan ช่องที่จะทำให้คุณมองโลกของสัตว์เปลี่ยนไปตลอดกาล คุณเคยสงสัยไหมว่าเบื้องหลังดวงตาใสซื่อของสัตว์เลี้ยงที่คุณรัก มีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้าง วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งลงไปในโลกที่ลึกกว่านั้น โลกที่สัตว์คุยกันได้ โลกที่พวกมันมีมุมมองต่อพวกเรามนุษย์ และโลกที่เต็มไปด้วยปริศนาและความจริงที่น่าตกใจ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าสัตว์พูดได้ พวกมันจะเม้าท์มอยอะไรกันบ้าง นินทาเจ้านาย วางแผนยึดครองโลก หรือแม้กระทั่งมีภารกิจลับที่พวกเราไม่เคยรู้ และวันนี้เราจะมาเฉลยปริศนานั้น ด้วยเรื่องราวสุดฮา ปนความลับสุดยอดจากฟาร์มแห่งหนึ่ง เรื่องราวที่จะทำให้คุณหัวเราะจนปวดกราม และคิดตามจนนอนไม่หลับว่าที่ผ่านมาเราเข้าใจสัตว์พวกนี้ผิดไปหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ แสงแดดยามเช้าคาบผ่านลงบนผืนหญ้าเขียวขจีในฟาร์มบานเย็น เบสซี่ วัวตัวเมียวัยเก๋า ผู้มีประสบการณ์ชีวิตโชกโชน กำลังยืนเคี้ยวเอื้องอย่างเนิบนาบ สายตาของเธอดูลึกซึ้งราวกับกำลังดำดิ่งอยู่ในห้วงความคิด "เบสซี่ เมื่อไหร่จะเล่าเรื่องนั้นให้ฟังอีกรอบล่ะ" เสียงเล็กๆ ใสๆ ของเดซี่ ลูกวัวสาวขี้สงสัยเอ่ยขึ้น ดวงตาเป็นประกายด้วยความกระตือรือร้น เบสซี่ถอนหายใจยาว พ่นลมหายใจออกทางจมูกเป็นไอหมอกจางๆ "โธ่ เดซี่ ฉันก็เล่าให้แกฟังไปตั้งหลายรอบแล้วนะ" เธอพูดด้วยน้ำเสียงเอื่อยเฉื่อยแต่แฝงความเอ็นดู "แต่หนูชอบนี่คะ เรื่องที่มนุษย์ตัวเล็กๆ นั้นแอบเอาขนมไปซ่อน แล้วคุณก็ไปเจอ ตลกจะตาย" เดซี่หัวเราะคิกคัก เบสซี่ส่ายหน้าช้าๆ "นั่นมันแค่เรื่องเด็กๆ น่าเดซี่ เรื่องที่ฉันจะเล่าวันนี้มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ มันเกี่ยวกับความรู้สึกผิดของพวกเรา" เบสซี่เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะ